ลักษณะนิ้วก้อยของคุณเรียกว่า ต่ำห้า ถึงแม้ว่านิ้วก้อยเชื่อมโยงกับดาวพุธ ซึ่งเชื่อกันว่าควบคุมการสื่อสาร สติปัญญาการมีความคิดสร้างสรรค์ อย่างไรก็ตามหากความยาวนิ้วก้อยคุณสั้นกว่าข้อต่อสุดท้ายของนิ้วนาง อาจบ่งบอกว่าคุณนั้นจะประสบปัญหาในการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและการสื่อสาร ความสามารถในการปรับตัว รวมถึงอาจประสบกับความท้าทายในการแสดงตัวตนต่อหน้าชุมชน คุณอาจจะอายที่ต้องไปพูดหน้าชั้นเรียน นอกจากนั้นคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์หรือการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ คุณมีแนวโน้มที่จะเก็บตัวหรือชอบทำงานอยู่เบื้องหลังมากกว่า คุณอาจประสบความสำเร็จมากขึ้นในอาชีพที่คุณสามารถทำงานได้อย่างเป็นอิสระ เช่น นักวิจัยนักเขียนหรือด้านเทคนิคช่างซ่อม แต่คุณอาจจะไม่เหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้ทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลหรืองานที่ต้องให้ความสามารถในการปรับตัวสูง ลักษณะสัดส่วนของนิ้วหัวแม่มือสามารถบอกได้ว่าคุณเป็นคนที่ชอบวางแผนในการดำเนินชีวิต ลักษณะบุคลิกของคุณจะเป็นคนนิ่งๆและเป็นคนที่มีหลักการมีเหตุผลมากมาย คุณจะเป็นนักคิดนักวางแผนก่อนที่จะลงมือทำอะไร คุณจะมีวิธีการที่เฉพาะเจาะจงหรือมีเทคนิคใหม่ๆเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายได้อย่างน่าประหลาดใจ นอกจากนั้นแล้วคุณเป็นนักกิจกรรมมีการทำกิจกรรมใดๆคุณมักจะเข้าร่วมเสมอๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะไม่ใช้อารมณ์เป็นใหญ่ ด้วยเหตุที่คุณมักจะคิดแผนการไว้สำหรับเหตุการณ์ข้างหน้าอยู่เสมอ ดังนั้นคุณจึงสามารถทำสิ่งใดๆได้สำเร็จทันเวลาและทันต่อเหตุการณ์ รวมทั้งสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้แบบมีขั้นตอนจนสำเร็จ ด้านความรักด้วยบุคลิกของคุณอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้บ้าง เนื่องจากคุณเป็นที่คนชอบคิดหรือชอบวางแผนจนบางครั้งจัดอยู่ในประเภทคิดเผื่อมากจนเกินไป และการมีกรอบระเบียบเยอะแยะเกินไป อาจมีส่วนทำอารมณ์ความรักที่เป็นไปอย่างอึดอัดได้ในบางครั้ง สุดท้ายอาจจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวได้ ดังนั้นคุณควรเอาอกเอาใจคนรักบ้าง อาชีพที่เหมาะสมกับลักษณะบุคลิกของคุณคืออาชีพที่ต้องใช้ความสามารถทางร่างกายหรือกายภาพที่สูง ด้วยความเป็นคนมีร่างกายที่เข้มแข็งเหมาะกับการเป็นนักกีฬา และคุณเป็นคนที่ต่อสู้งานหนักเป็นคนขยันขันแข็ง เป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือลักษณะนิ้วกลางที่ยาวกว่านิ้วอื่นๆเกี่ยวข้องกับการมีจรรยาบรรณมีความรับผิดชอบในการทำงานชอบลงมือทำงานด้วยปฏิบัติจริงและรวมถึงมีความใส่ใจในรายละเอียดของการทำงาน ในขณะที่นิ้วชี้และนิ้วก้อยที่สั้นอาจบ่งบอกว่าคุณนั้นขาดความเป็นอิสระทางความคิดแต่มากด้วยทักษะการปฏิบัติคุณเหมาะกับงานหลายอาชีพเช่นด้านวิศวกรรมการก่อสร้างหรือด้านเกษตรกรรม คุณอาจเก่งในสาขาที่ต้องใช้อารมณ์ความรู้สึกช่วยในการทำงานให้องค์กรด้านการวางแผนด้วยเช่นการจัดการโครงการหรือโลจิสติกส์ เพราะคุณมีความสามารถโดยธรรมชาติในการวิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อนและแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้คือการตีความลายมือเหล่านี้ไม่เป็นสากล และการทำนายลายมือที่แตกต่างกันอาจมีการตีความหรือความเชื่อที่แตกต่างกันได้ นอกจากนี้วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผล และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนายดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง